รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ รายการโลก 360 องศา Special กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นของซีรีส์ที่ว่าด้วยเรื่องของการทำ CSR เพื่อความยั่งยืน โดยเรามาชวนให้คิด ชวนให้ตั้งคำถาม และทบทวนว่ากิจกรรม CSR ที่ทำอยู่นั้น ดีแล้วหรือยัง มีอะไรควรต้องปรับ เพื่อให้ได้ประโยชน์มากขึ้น เพื่อให้เกิดความยั่งยืนมากขึ้น หนึ่งในกิจกรรม CSR ที่เราจะเห็นกันอยู่บ่อยครั้ง นั่นก็คือการนำสิ่งของเครื่องใช้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ประสบภัยธรรมชาติที่เวลาเกิดขึ้นแต่ละครั้งนั้น มักจะสร้างความเสียหาย และสร้างผลกระทบค่อนข้างรุนแรง การมอบสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้เดือดร้อนนั้น ถือเป็นเรื่องดีและน่ายกย่องนะคะ แต่ถ้าเราคิดว่าองค์กรเรามีศักยภาพมากพออยากให้ลองมองไปอีกขั้นของความช่วยเหลือนะคะ นั่นก็คือการลงทุนช่วยสร้างกลไกในการป้องกันภัยธรรมชาติ และบรรเทาผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น เหมือนโครงการที่ปตท.ทำอยู่ ซึ่งเขาก็จะมีทีมงานที่จะคอยติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติตลอดทั้งปีนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที นอกเหนือจากอุทกภัยยังมีปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และส่งผลต่อการใช้ชีวิตของชุมชน เขามีโครงการจัดการน้ำเพื่อศึกษา ออกแบบ และจัดทำโมเดลต้นแบบการบริหารจัดการน้ำแบบครบวงจร ในพื้นที่ชุมชนเครือข่ายปตท.เช่น การวางแผนป้องกันและแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในพื้นที่ของตำบลคำแคน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้อยู่เป็นประจำทุกปี
ช่วงฤดูแล้งนี่จะไม่มีน้ำเพียงพอในการใช้นะครับคือโดยสภาพพื้นที่เราพื้นที่สูงแหล่งน้ำใหญ่ไม่ค่อยมีส่วนหนึ่งก็เป็นลำห้วยแต่ก็มันจะมีน้ำเฉพาะฤดูฝนต้องอาศัยน้ำฝนเป็นหลักฤดูแล้งก็แหล่งน้ำที่เรามีไว้ไม่เพียงพอในการใช้งานน้ำก็ขุ่นและก็ไม่สะอาด ฤดูแล้งถ้าหากมันมีปัญหาเยอะเราก็ไปขอสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นหรือพื้นที่อื่นที่มีแหล่งน้ำที่สะอาดแล้วก็นำมาให้ซึ่งระยะทางก็ไกลพอสมควรมันจะสิ้นเปลืองเรื่องงบประมาณแล้วก็ระยะเวลาด้วยทั้งชาวบ้านด้วยและส่วนราชการด้วยก็แก้ปัญหาเรื่องนี้โดยการเจาะน้ำบาดาลครับปัญหาคือว่าแรกๆก็จะมีอยู่แต่พอถึงฤดูแล้งมันใช้พร้อมๆกันน้ำใต้ดินก็จะลดน้อยลงน้ำใต้ดินจะไม่เพียงพอ
ทางปตท.เข้ามาช่วยในเรื่องของ นวัตกรรมต่างๆนะครับในการที่จะช่วยแก้ปัญหา ก็มีการทำระบบธนาคารน้ำใต้ดิน แนวทางวิธีการที่เขาจะใช้น้ำนะครับเอาลงไปสะสมในดินเพื่อจะดึงกลับมาใช้ใหม่ คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางแก้ปัญหาที่จะสามารถช่วยลดการขาดแคลนน้ำได้ ปกติของชาวบ้านทั่วไปตอนนี้ก็เหมือนสูบน้ำมาแล้วก็ใช้เลยนะครับซึ่งอาจจะมีสารปนเปื้อนไม่สะอาดกลุ่มปตท.เองมาช่วยทำเครื่องกรองน้ำนะครับให้ใช้งานนะครับรู้สึกเห็น แนวทางที่มันเป็นไปได้เราสามารถช่วยชุมชนได้นะครับ
แต่ถึงแม้ว่าจะมีงบประมาณสนับสนุน มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ มีเทคโนโลยีมาถ่ายทอดใช้แก้ไขปัญหา หากคนในชุมชนไม่เข้าใจ ไม่ใส่ใจ ไม่ร่วมกันดูแลจัดการเทคโนโลยีหรืออุปกรณ์ที่สร้างขึ้น โครงการนี้ก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนหรอกนะคะ ดังนั้นต้องไม่ลืมหัวใจสำคัญของการทำกิจกรรม นั่นคือการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ที่จะคิดและทำไปด้วยกันค่ะ
ปตท.เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาตำบลคำแคนเนี่ย10 กว่าปีแล้วนะครับก็จะมีหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานทดแทนเรื่องน้ำอย่างนี้นะครับก็จะปรับเปลี่ยนไปตามบริบทของปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนทั้งนี้ก็เพื่อให้ชุมชนเราสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนโดยการพึ่งพาตนเองด้วยนะครับซึ่งคนในชุมชนเองก็ต้องปรับตัวเพื่อจะให้รองรับสิ่งที่เขามอบให้แล้วก็ทำให้มันคงอยู่ต่อไปครับผม
Amarin Tiwi.